ดีค่ะก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้มาชวนทำเมนูไส้กรอกแดงในตำนานกันอีกแล้วนะคะนั่นก็คือเมนูยำแตงกวาไส้กรอกนั่นเองค่ะก่อนทานคีโตค่ะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะให้เราหั่นตรงนี้เลยนะคะเตรียมกันนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วเราทำไส้กรอกนะคะเวลาเราใช้นะคะเราลอกเปลือกนะคะคอลลาเจนออกทั้งหมดนะคะ แล้วหั่นกันนะคะเป็นชิ้นๆค่ะเพื่อที่จะมาทำเมนูต่อไปกันเลยนั่นก็คือยำไส้กรอกนะคะเราก็ ดึงออกนะค่อยๆดึงออกนะคะ นะคะไส้มันก็จะเป็นลักษณะ นี้นะคะ เห็นไหมนะคะบางครั้งเราอยู่บ้านเราไม่สามารถที่จะออกไปซื้อของได้นะคะซึ่งไส้กรอก CP มันจะเป็นสำหรับคนทานคลีนคีโตได้หั่นเฉียงๆอย่างนี้นะคะ หั่นเฉียงๆอย่างนี้นะคะเดี๋ยวพร้อมยำกันค่ะเดี๋ยวเราไปยำกันค่ะในส่วนของผักก่อนนะคะล้างให้สะอาดนะคะโดยน้ำยาล้างผัก นะคะ เราจะใช้แครอทเป็นส่วนประกอบสำคัญนะ เราจะใช้นะคะมะเขือเทศนะคะ และเตรียมในส่วนของแตงกวานะคะ ต้องล้างให้สะอาดนะเพื่อที่จะนะคะมาใช้แบบสดอย่างนี้ได้นะคะ เฉียงๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราเอาไปยำกันค่ะ ค่ะหลังจากนี้นะคะให้เราใส่กระเทียมไปนะคะเราจะตำกันก่อนนะเพื่อได้รสชาติที่จัดจ้านนะคะพริกตามชอบเลยค่ะโดยส่วนตัวประมาณ2นะ ตำค่ะพอละเอียดนะไม่ต้องมากนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะ ค่ะหลังจากนี้นะคะเราจะใส่น้ำปลาคีโตนะคะประมาณ2เราก็ใส่มะนาวนะคะสารแทนความหวานคนให้เข้ากันนะคะ ปรุงรสตามชอบนะคะ ในส่วนนี้นะ ใส่พริกที่ตำไว้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้ใส่ในส่วนของไส้กรอกนะคะ ที่ทำไว้ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ และใส่ในส่วน หอมแดงค่ะ แตงกวาค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะไส้กรอกแดงในตำนานนะคะสำหรับเมนูไส้กรอกแดงในตำนานนั่นก็คือเมนูยำนะคะ ก็คือยำแตงกวานั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ที่มา raksukkapaap ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ